วันนี้ขอบคุณทาง TechTalkThai แล้วก็ Gigabyte ด้วยนะครับสำหรับ session ดีๆ ในวันนี้นะครับ ก็ ผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อกอบชัยนะครับ บัวรอดนะครับ เป็น Product Manager อยู่ที่บริษัท SWS Group นะครับ ซึ่งเราเป็น Official Authorized ทาง Distributor กับทาง EdgeCore นะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า EdgeCore มี ที่มายังไงนะครับ แล้วก็เราจะพิจารณาเรื่องของการทำ Network Infrastructure เรื่องของการวางแผนว่าเราจะเตรียมระบบ Infrastructure กับ สำหรับกลุ่มที่เป็น Cloud Service Provider ได้ยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่มีคำถามนะครับ สามารถถามเข้ามาใน คิว แอนด์ เอ ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นผมขออนุญาตอธิบายประวัติของบริษัทคร่าวๆแล้วกันนะครับ SWS Group นะครับเป็น Authorized Distributor ของ Sony นะครับที่เป็น Broadcast กับ Professional Product นะครับ ก็กลุ่มผลิตภัณฑ์ของเราจะมีมากมายนะครับ ก็รวมไปถึงกลุ่มพวก ที่ที่เป็นงานของ Professional ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวหนึ่งที่เราดูวันนี้จะมาพูดถึงนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของ Enterprise Networking นะครับ แล้วก็ Open Networking ซึ่งเป็น Solution ของทาง EdgeCore นะครับ ผมขออนุญาตอธิบายตัว EdgeCore ก่อนว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ EdgeCore เนี่ยเป็นบริษัทลูกนะครับภายใต้แบรนด์ของ Accton Group นะครับ ซึ่ง Accton Group เนี่ยเป็นโรงงานที่ทำ โอ อี เอ็ม แล้วก็ โอ ดี เอ็ม ผลิตภัณฑ์ทางด้าน Network มากว่า สามสิบ กว่าปีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ทางด้าน Network หลาย ๆ แบรนด์ที่ออกมาสู่ท้องตลาดเนี่ยก็มาจากโรงงานของ Accton Group นะครับ ซึ่ง หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ ซึ่งทาง EdgeCore เองนะครับก็เป็นแบรนด์ลูกนะครับ เราไม่ได้ทำเราไม่ได้จ้างโรงงานผลิตนะครับ แต่ว่าเราเป็นแบรนด์ลูกของทาง Accton Group นะครับ ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์ที่ท่าน ท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับ ก็คือ เอส เอ็ม ซี Network นะครับ ซึ่งก็เคยมีชื่อเสียงอยู่ประมาณหนึ่งในบ้านเรานะครับ แล้วก็ ทาง Accton Group ได้มีการทำแบรนด์ที่เป็น Enterprise Network ขึ้นมาชื่อว่าแบรนด์ EdgeCore นะครับ ซึ่งกลุ่ม Product ที่เราโฟกัสนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม Enterprise Networking นะครับ แล้วก็กลุ่มสำหรับงานด้าน Service Provider ทั้งหลายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า Product Line เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะมีโรงงานอยู่ที่ไต้หวันแล้วก็ประเทศจีนนะครับ ให้ดูโซลูชันภาพรวมนะครับว่า EdgeCore มี Product อะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยที่ผมพยายามที่จะบอกว่า EdgeCore เป็นผู้นำทางด้าน Open Networking นะครับยังไง EdgeCore เนี่ยมีโซลูชันก็คือพวก Switch ที่มีดีไซน์ออกมาเป็น Spine แล้วก็ Leaf นะครับรวมไปถึงถ้าสูงกว่านั้นก็จะเป็น Super Spine นะครับเพื่อ สำหรับงานทางด้าน Data Center ที่เป็นจะเป็น Cloud Data Center หรือว่าเป็น Data Center ปกติทั่วไปก็แล้วแต่ มีกลุ่มที่เป็น Packet Transponder นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ในการส่งไฟเบอร์ระยะไกลเพื่อเชื่อม Data Center สองที่เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการ network สำหรับสาขานะครับ จะเป็น Edge Core Aggregation Router นะครับ เราก็มีนะครับ ถัดมานะครับส่วน Solution Open Networking สำหรับงานด้าน Telecom นะครับ ก็จะมี Cell Site Gateway นะครับ มี Fiber to Home ที่เป็น จี ปอน แล้วก็ เอ็กซ์ จี เอส ปอน นะครับ ก็คือความเร็ว Fiber to Home ถึง สิบ กิกนะครับ per sec แล้วก็กลุ่มที่เป็นพวก telecom ที่เป็น Cell Site Gateway นะครับสำหรับงานด้าน สี่จี ห้าจี ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับอนาคตนะครับ เราก็มี Product ด้านนี้เหมือนกัน แล้วก็กลุ่มสุดท้ายครับก็จะเป็นกลุ่มที่หลาย ๆ ท่านจะคุ้นเคยกันดีก็คือ traditional wire แล้วก็ wireless นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น proprietary software นะครับ ก็คือ bundle มาจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็น แอล สอง แอล สาม switch นะครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางด้าน wireless อย่างพวก wireless access point ที่เป็น enterprise นะครับ แล้วก็รวมไปถึง พี โอ อี นะครับ industrial พี โอ อี นะครับ industrial switch ที่เป็นทั้ง non พี โอ อี แล้วก็ พี โอ อี ด้วยนะครับ เพราะงั้นกลุ่ม product line ประมาณนี้คร่าวๆนะครับเรามาดูกันว่าความสำเร็จของ EdgeCore นะครับคร่าวๆให้ให้เห็นภาพรวมกับ Big Brand ที่ท่านอาจจะเคยรู้จักหรือเคยได้ยินมานะครับ อย่างตัว Open Networking Switch เนี่ยเราก็อยู่ใน Data Center ของ Facebook นะครับ ซึ่งตัว Open Networking เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในในสไลด์ถัดๆไปว่ามันคืออะไรแล้วที่มาเป็นยังไงสำหรับท่านที่อาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ ส่วน Cell Site Gateway นะครับ แล้วก็ Aggregation Router นะครับ เราก็ทำให้กับ เอ ที แอนด์ ที นะครับ รวมไปถึง Service Provider อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองจากภาพนี้จะเห็นว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์เนี่ยมีออกมาสำหรับทั้งกลุ่มที่เป็นงานด้าน traditional แล้วก็กลุ่มที่เป็น Data Center สำหรับ Service Provider แล้วก็งาน Enterprise นะครับ รวมไปถึง Telecom นะครับทีนี้เรามาเข้าส่วนของเนื้อหาที่ลงรายละเอียดอาจจะเทคนิคนิดนึงนะครับ แต่เพื่อให้ทุกๆท่านเข้าใจภาพรวมว่า Open Networking คืออะไร แล้วแล้วมันมีความสำคัญเกี่ยวกับการที่เราจะดีไซน์ Network Infrastructure ของเราในอนาคตยังไงนะครับอธิบายแรกเริ่มก่อนว่า traditional switch หรือว่า switch ทั่วไปที่เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้อาจจะอาจจะตัวสไลด์อาจจะดูลงเทคนิคไปนะครับ ผมแค่อธิบายคร่าวๆว่า กลุ่มของ Switch เนี่ยจะแบ่งแยกการทำงานเป็นส่วนของฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นะครับฮาร์ดแวร์เราก็จะเรียกมันว่าเป็น Data Path หรือว่าเป็น Data Plane นะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ก็จะเป็น Control Plane นะครับอ่า traditional เพราะงั้นการที่เราเลือกซื้อ Switch เข้ามาใช้นะครับ ส่วนของฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ก็จะขึ้นกับ vendor เจ้านั้นๆนะครับ ไม่ว่าเขาจะ provide อะไรมาให้เราก็จะใช้ได้ตามที่เขามีให้เราใช้นะครับทีนี้เรามาดูภาพนี้ก่อนให้ดูทางด้านซ้ายล่างนะครับ อันนี้พยายามเปรียบเทียบกันกับเซิร์ฟเวอร์นะครับอย่าอย่าเข้าใจผิดนะครับตัว Product เนี่ยของ EdgeCore จะเป็น Switch นะครับ แต่เราพยายามที่จะเทียบให้ดูว่าโอเค Open Networking Concept กับ switch นะครับแล้วก็ server เนี่ยมันต่างกันยังไง ทางด้านซ้ายล่างนะครับเป็นการพยายามที่จะอธิบายว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราซื้อเซิร์ฟเวอร์ฮาร์ดแวร์เปล่าๆ แล้วก็มาลง operating system ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็เหมือนกับเราไม่ว่าเราจะซื้อจากเจ้าไหนก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะลง operating system ได้ตามที่ chipset หรือ controller ของ server แบรนด์นั้นๆรองรับนะครับถ้าเปรียบเทียบมองภาพนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้อ A นะครับ สามารถที่จะลง operating system ได้นะครับ ขอแค่สามารถไปคุยกับตัว BIOS หรือในมุมมองของอุปกรณ์ทาง ทางทางด้านเทคโนโลยีก็จะมองว่ามันเป็น controller นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะลงแอปพลิเคชัน หรือว่า customize หรือจะ develop อะไรต่างๆ บน โอ เอส นั้นๆได้นะครับ ทีนี้ถ้ามามองภาพทางขวาจะเห็นว่า คอนเซปต์ของ Open Networking เนี่ยครับพอมันมาอยู่บน Switch แล้ว เราก็จะมี bare metal switch นั่นหมายถึงว่าก็คือเป็น switch เปล่าๆ ที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น controller เราเรียกมันว่า U-boot หรือว่า โอ เอ็น ไอ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว controller ที่จะเอาไว้คุยกับ operating system ได้นะครับ ซึ่งผมเรียกมันว่า network operating system นะครับ ก็คือเป็น โอ เอส ที่สามารถลงไปบนอุปกรณ์ switch ได้ โดยขึ้นอยู่กับว่าตัว chipset ที่อยู่ใน switch ตัวนั้นๆเนี่ยเป็นรุ่นไหน แล้วก็รองรับตัว โอ เอส นั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ขึ้นมานะครับจากการที่ลงตัว operating system ไหน นั่นหมายถึงว่าทาง user หรือ service provider เนี่ยสามารถที่จะ develop แอปพลิเคชันหรือว่าตัว เอ พี ไอ นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ provisioning automation orchestration นะครับ virtualization ก็คือสามารถทำลงไปได้เลยนะครับ โดยที่ตัวดีไซน์เนี่ยครับเปรียบเทียบถ้ามองเป็นแบบ traditional switch ที่ใช้งานอยู่กับหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ปกติเวลาที่เขาทำดีไซน์ออกมาก็จะเป็นรูปแบบที่เป็น chassis model นั่นหมายถึงว่าก็จะมีตัว backplane แล้วก็มี supervisor card มี line card อยากจะได้อะไรก็ซื้อเพิ่มนะครับ เกิดอะไรขึ้นเวลาที่เราต้องการที่จะขยาย system เราต้องการ scale system ทำไงครับ เราก็ต้องซื้อ chassis เพิ่ม เพราะฉะนั้นการที่ถ้าจากประสบการณ์เนี่ยโอกาสที่เป็นลูกค้าจะเป็น เอส ไอ หรือหรือ Service Provider ก็ดีเนี่ยโอกาสที่จะเปลี่ยนแบรนด์ไปใช้ vendor จากเจ้าอื่นๆเนี่ยแทบที่จะมีน้อยมาก เพราะส่วนใหญ่ก็ต้องใช้โปรโตคอลที่มีอยู่เดิมนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการล็อก vendor นะครับ กลายเป็นว่าไม่มีทางเลือกมากนัก ก็อาจจะต้องซื้อฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ นั่นหมายถึงว่าพอพอเป็น proprietary software ก็ต้องเลือกแบรนด์ที่ทางอุปกรณ์ support นะครับ แล้วก็โปรโตคอลนั้น support นะครับ แต่ถ้ามามองในมุมมองของการใช้แบบ Open Networking นะครับ เราจะมีโครงสร้างที่เรียกว่า cross topology เดี๋ยวจะมีภาพใหญ่ให้ดูนะครับ มันก็จะมีเป็น spine กับ leaf นะครับ ข้อดีของมันก็คือ ลูกค้านะครับหรือ end user หรือ service provider ก็แล้วแต่มุมมองนะครับสามารถที่จะเลือกฮาร์ดแวร์ของอะไรก็ได้นะครับ ซึ่ง EdgeCore เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็สามารถเลือก operating system อะไรก็ได้ ขึ้นอยู่ว่าโปรโตคอลที่จะใช้งานมีอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะเอาไปใช้งานร่วมกับระบบ เอส ดี เอ็น OpenStack นะครับ แล้วแต่เลยว่าแอปพลิเคชันในการใช้งานจะมีอะไรบ้าง ซึ่งนั่นหมายถึงว่าในอนาคตนะครับ เวลาที่ดีไซน์หรือออกแบบหรือทำระบบเพื่อเพื่อเพื่อการวางแผนจะประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับ customize ได้ง่ายกว่าระบบที่เป็น traditional นะครับ หรือว่าการใช้งานแบบ chassis ทั่วไปนะครับ เพราะงั้นอันนี้ก็ให้เห็นภาพรวมนะครับ ซึ่งถ้าทุกท่านพอเข้าใจหรือว่าเคยได้ยินมาบ้างเนี่ย ก็จะรู้ว่าหลาย ๆ แบรนด์เริ่มที่จะลงมาจอยกับการทำด้าน Open Networking แล้วนะครับให้มามองภาพที่เป็นสอง tier ที่เป็น cross topology นะครับตัว ห้าแปดสามห้า เอ เอส ห้าแปดสามห้า นี่เป็นโมเดลที่เป็น สิบ จี นะครับ ก็ถ้ามองมุมนี้ก็คือตัวนี้เป็น top of rack switch หรือว่ามองก็คือเป็น leaf switch นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น server เป็น storage เป็นอะไรก็แล้วแต่ดีไซน์ว่าจะเอาไปใช้งานอะไรนะครับข้างบนก็จะเป็น spine นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าบางท่านอยากจะประหยัดอยากจะลองดีไซน์เล็กจริงๆ ใช้แค่อาจจะใช้เป็น standalone mode ก็ได้นะครับ พอจะ scale ระบบขึ้นก็ทำเป็น spine เพิ่มแล้วก็มี leaf switch สองตัวนะครับ พอต้องการ redundancy มากๆ ก็ขยาย scale ไปได้ เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมมองของการลงทุนก็ใช้น้อยก็จ่ายน้อยครับ ใช้มากก็จ่ายมาก แล้วเรื่องของการ maintenance เรื่องของการอัปเกรดการ scale ก็จะทำได้ง่ายในอนาคตนะครับโอเค ถ้ามองภาพนี้น่าจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนส่วน ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ network service แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยครับการ communicate ระหว่าง server ไปจนออก WAN network ข้างนอกเนี่ย hop จะน้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเปรียบเทียบกับ chassis model chassis model ตัว latency จะเกิดขึ้นที่ backplane เพราะงั้น latency สามารถเกิดขึ้นใน network ได้เยอะกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการใช้งานแบบ cross topology อันนี้เป็น tier สามขึ้นขึ้นไปนะครับ ก็ scale ใหญ่ขึ้นก็จะมีตัวที่เป็น super spine ที่สูงขึ้นมาอีกนะครับความเป็น redundancy ก็จะเยอะขึ้นนะครับ ในกรณีที่เป็น data center ใหญ่ ๆ หรือว่าออกแบบ service มาให้กับเพื่อรองรับกับ service ที่มากๆนะครับ หรือจำนวนผู้ใช้งานเยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น cross topology แบบที่ใหญ่ขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ให้เห็นภาพ compare คร่าวๆแล้วกันนะครับ จริงๆมีอีกมากมายที่ที่ สามารถมาอยู่ในหน้านี้ได้นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น Open System นะครับ ก็จะมี Network Hardware นะครับ แล้วก็ Operating System ที่เป็น Network โอ เอส นะครับ นอกจากนี้ก็มีอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่สามารถใช้งานร่วมกับตัว EdgeCore ได้นะครับ ทางด้านล่างก็จะเป็นแบรนด์ ที่ทำ Open Networking ที่เป็น Hardware นะครับ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น Closed System นะครับ ก็คือเป็น Proprietary Software นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมว่าถ้าเราไปใช้ Open Networking มันจะมีข้อดียังไงบ้าง แน่นอนครับ Freedom เราสามารถเลือกฮาร์ดแวร์กับ โอ เอส ได้นะครับ มีอิสระในการเลือกเราอยากจะเปลี่ยน แล้วก็ท้ายที่สุดมันขึ้นกับว่า ถ้าถามว่าแล้วจะใช้ operating system อะไร จะใช้ฮาร์ดแวร์อะไรขึ้นอยู่กับว่า protocol protocol ที่จะใช้งานแอปพลิเคชันที่จะใช้งานที่ต้องการ develop เนี่ยคืออะไร เราสามารถ control ได้ง่ายขึ้นครับ เพราะพอตัว โอ เอส หรือ application หรือ เอ พี ไอ ที่เราจะสามารถ develop ไป กับตัว switch ได้เพื่อเพื่อเพื่อการออกแบบระบบเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้การทำงานหรือการ control network infrastructure ของท่านทำได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมไปถึงการ develop เพื่อรองรับการทำงานในอนาคตนะครับ อยากให้มีความฉลาดมากขึ้น มี automation จะไปทำ virtualize แบ่ง resource ไปใช้ร่วมกับระบบ วี เอ็ม นะครับ สามารถทำได้มีอิสระมากๆนะครับ ถ้ามองในมุมนี้นะครับ อันนี้ จะเป็น market trend ตัวกราฟนี่เป็นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ว่าถ้าเห็นเทรนด์อันนี้อาจจะต้องบอกตามตรงว่าสำหรับผมผมมองว่าเป็นเทรนด์ในในเมืองนอกนะครับ ในประเทศไทยเราอาจจะไม่ค่อยได้จับแตะถึง สี่ร้อยจี ในปัจจุบันแต่ถ้ามองในมุมมองของ requirement ความต้องการครับ ทุกๆ คนตอนนี้เริ่มต้องการที่จะใช้งาน throughput มากขึ้น หลาย ๆ ท่านที่เป็น cloud service provider นะครับ หรือว่าจะเป็น internet service provider หรือทุกท่านที่เป็น เอส ไอ ถ้ามาจอยเนี่ยจะเริ่มเริ่มสังเกตเห็นว่าประเทศไทยถึงแม้ว่าจะช้า แต่ว่า requirement ที่ต้องการ throughput ที่สูงขึ้นก็มีเยอะขึ้นไปเรื่อย ๆ นะครับ ซึ่งถ้าเราออกแบบตัว data center ให้มัน scale ใหญ่พอเนี่ยเราสามารถที่จะมาแบ่งการใช้งานได้นะครับ เท่ากับว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ ถ้ามองตัว scale แน่นอนครับว่า requirement ของการใช้งาน ที่เป็น สิบจี นะครับ ยี่สิบห้า หนึ่งร้อย ก็จะน้อยลงไปนะครับ ตัวที่เป็น requirement ที่เป็น สี่ร้อยจี ก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของกลุ่มของผู้ใช้งานนะครับมองมองมองของ segment เนี่ย เดิมคนที่มาจอยก็จะเป็นพวก cloud service provider ที่เป็นแบรนด์ใหญ่ ๆ นะครับทั่วทั่วโลกอ่าซึ่งซึ่งจริงๆ ภาพนี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับความเป็นจริง แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นงานด้าน enterprise ที่อาจจะเป็น local หรือกลุ่มที่ทำ private cloud นะครับเขาก็จะเริ่มมาโฟกัสเรื่องของการ develop system เพื่อให้รองรับ throughput สูงๆนะครับ เพราะว่าการลงทุนเป็นการลงทุนระยะยาวแล้วนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมพยายามพูดแบบเพื่อกระชับเวลานิดนึงนะครับ ก็ให้เห็นภาพนี้นะครับว่า จริงๆ product line ของ อุปกรณ์ของ Edge Core ที่เป็น Open Networking เนี่ยนะครับ จริงๆ product line กว้างมาก มีตั้งแต่ หนึ่งจี นะครับ ไปจนถึง สี่ร้อยจี นะครับ ก็แล้วแต่ว่าการดีไซน์จะออกมาใช้งานเป็นอะไร ส่วน สองจุดห้า กับ ห้าจี ตอนนี้ on the way อยู่นะครับ ถือว่าเป็น roadmap ที่ออกแบบมาเพื่อที่จะใช้กับ Wi-Fi หก access point นะครับ อย่าง สองจุดห้า ก็จะเป็น พี โอ อี ถ้าว่าในอนาคตเวลาที่คนดีไซน์หรือว่าออกแบบตัวระบบให้ใช้งานรองรับกับอนาคตนะครับ หรือหรือว่า throughput ที่สูงขึ้น สังเกตว่า uplink ตอนนี้ก็อาจจะคอขวดอยู่ที่หนึ่ง gig แต่ว่าในอนาคตก็จะมี requirement เรื่องของการใช้งาน uplink ที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนโปรโตคอลที่การที่เป็นที่ต้องการใช้งานอย่างบ้านเรา สิบจี หรือ ยี่สิบห้าจี ก็จะเป็น leaf switch ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็น top of rack แล้วก็ หนึ่งร้อยจี ก็อาจจะเป็น core ก็ สเกลก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งขึ้นอยู่กับท้ายที่สุดก็ก็วนกลับมาที่คำถามเดิมว่าเวลาที่เราดีไซน์เนี่ยแอปพลิเคชันที่เราต้องการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวให้ดูหน้าถัดมานะครับ ก็อันนี้เป็นเกริ่นเกริ่นให้ฟังคร่าวๆ จริงๆ ตัวนี้ออกมาพักใหญ่แล้วครับ เป็น เอ เอส เจ็ดเจ็ดหนึ่งสอง เป็น Top of Rack หรือว่า Spine Switch ที่ เมื่อเมื่อประมาณสักปีที่แล้วก็มี ship ออกไปเป็น สองแสน กว่า unit นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อย จี นะครับ มีทั้งหมด สามสิบสอง พอร์ต ก็จะเป็นพอร์ต คิว เอส เอฟ พี ยี่สิบแปด แล้วก็ Switch ส่วนใหญ่นะครับ เกือบจะทุกตัวแต่ไม่ทุกตัวนะครับ เราใช้จะเป็น Broadcom นะครับ เป็น chipset ของ Broadcom แล้วก็ จะใช้ ซี พี ยู เป็น Intel นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ performance แล้วแต่ว่า requirement ของ Network โอ เอส จะใช้อะไรนะครับ แต่ละ chipset ก็จะรองรับไม่เหมือนกัน แต่ว่าในเลเวลเดียวๆในเลเวลใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะมี มีโมเดลที่รองรับอย่างเช่น หนึ่ง จี ก็จะมีกลุ่มที่ใช้ โอ เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องใช้ โอ เอส อะไรเป็นหลัก ซึ่งก็ต้องกลับกลับไปดูว่าโอเค requirement ที่ต้องการเนี่ย performance ของตัวฮาร์ดแวร์ได้ไหมนะครับ แล้วฟีเจอร์ที่ operating system นั้นๆเนี่ยใช้งานได้ไหม ข้างล่างนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็น network โอ เอส แล้วก็เรื่องของการนำไปใช้ตัวนี้ถามว่าเป็นตัวที่มีชื่อเสียงตัวหนึ่งเพราะว่าอยู่ใน โอ ซี พี นะครับ Open Compute Project ซึ่ง ย้อนกลับมาเมื่อสไลด์แรกๆ ผมพยายามที่จะบอกว่าทาง Edge Core เป็น leader ใน Open Networking เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ develop แล้วก็เป็น contributor นะครับรายแรก ๆ ของโลกที่ทำใน โอ ซี พี นะครับ แล้วก็มันก็จะมี Telecom Infra Project นะครับ Open Compute Project นะครับ Open Network Foundation นะครับ ก็จะมีอีกหลาย ๆ ที่ถ้าหลายท่านไปค้นหาข้อมูลนะครับ คิดว่าทุกท่านที่เคยจับตัว Open Networking มาก็น่าจะพอรู้จักแบรนด์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ผมก็อาจจะไม่ลง detail มาก ๆ เนื่องจากว่าวันนี้เวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวที่มาใหม่นะครับ ก็จริง ๆ มีตัว สี่ร้อย จี ด้วยที่เป็น Open Core Router นะครับ ระดับ สี่ร้อย นะครับ แต่ว่า บ้านเราก็ถ้าถ้ามีท่านไหนสนใจจะใช้ สี่ร้อย จี นะครับ บอกได้ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ออกมาใหม่เป็นใช้ chipset ของ Broadcom นะครับที่เป็น Jericho ทู นะครับ แล้วก็ถ้ามองเรื่องของการลงทุนเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ สังเกตเห็นว่าเราก็จะใช้ตัว chipset เป็นของ Broadcom แล้วก็ ซี พี ยู เป็นของ Intel นะครับ ซึ่งตัวนี้ ใช้คำว่าสามารถตอบโจทย์การใช้งานแทบที่จะ ทุกอย่างแล้ว เพราะว่า ถือว่าเป็น core switch บ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีตัว ร้อย จี สี่สิบ พอร์ต แล้วก็มี สี่ร้อย ทั้งหมด สิบสาม พอร์ต เดี๋ยวจะให้ดูรูปแบบการเชื่อมต่อในหน้าถัดไปนะครับ ก็การที่เราจะเอาตัว Open Core หรือว่าตัวตัวบางบางท่านก็จะเรียกว่า Open Networking Switch บางท่านก็จะเรียกว่า Open Cloud Switch หรือว่า Router แล้วแต่ฟีเจอร์ในการทำงานนะครับ เราสามารถที่จะทำเป็น standalone ก็ได้นะครับ หรือต่อแบบ stack ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็น scale ใหญ่นะครับ เราก็สามารถทำเป็น virtual chassis ได้นะครับ เมื่อกี้ที่ไม่ได้พูดถึงนะครับเมื่อเมื่อ สไลด์เมื่อก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นตัว หนึ่งร้อย จี นะครับที่เห็นภาพด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น Leaf Switch ถ้าต้องการตัวที่เป็นต่อสูงขึ้นไปนะครับ ทีนี้มันขึ้นกับว่าถ้า หนึ่งร้อย จี เราจะเป็น Spine นะครับ ตัว สิบ จี หรือว่าตัว ยี่สิบห้า จี ก็จะเป็น Leaf Switch นะครับ แต่ถ้ามองภาพนี้สมมุติว่าเราต้องการ scale ของตัว ร้อย จี port เยอะๆนะครับ ตัวนี้สามารถทำ System Scale ได้ถึง เก้าร้อยหกสิบ port นะครับที่เป็น หนึ่งร้อย จี นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถ้าดูในสเกลนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เวลาที่จะเอาไปใช้งานต่อนะครับถ้ามองในมุมมองของ use case เอาไปใช้อะไรได้อีกนะครับ อันนี้เป็นภาพใหญ่ที่จะไปต่อกับพวก กลุ่มของ วี เอ็ม นะครับ จะเป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ อี เอส เอ็กซ์ vSAN หรือว่า ถ้าใช้โปรโตคอลตระกูลพวก วี เอ็กซ์ LAN EVPN นะครับ กลุ่มที่เป็น Open Networking Switch ก็จะตอบโจทย์นะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานการ provisioning automation analytic monitoring เมื่อสักครู่ก็เกริ่นไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ สรุปโดยรวมนะครับถามว่าแล้ว Edgecore จะมาช่วย ทุกท่านได้ยังไงบ้างนะครับ เราก็ support ตั้งแต่เรื่องของการดีไซน์นะครับ การ plan การดีไซน์ แล้วก็ เรื่องของการ demo ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้า requirement มาเป็นยังไง อาจจะต้องมีการทำ พี โอ ซี นะครับ หรือว่ามี requirement จะให้ช่วยเช็คให้ว่าโอเค อุปกรณ์ทางทางด้านนี้สามารถใช้งานได้ไหมมี option อะไรให้เลือกบ้างนะครับ แล้วก็เรามี support นะครับให้กับทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด นะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ อัปเกรดนะครับ หรือว่า service อื่นๆนะครับที่ทุกท่านอยากจะได้นะครับ เราก็สามารถมาคุยกันได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อยากที่จะบอกว่าจริงๆแล้ว Edgecore ก็เป็นแบรนด์ที่หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วท่านที่รู้จัก เอส เอ็ม ซี มาก่อน หรือว่าเคยจับอุปกรณ์ทางด้าน Network มาเนี่ย ถ้ามองมุมมองที่เป็น Open Networking หรือว่าจะไปใช้งานด้าน Cloud Service Provider หรือ Data Center Infrastructure เนี่ย ผมก็จะบอกว่า Edgecore เป็นแบรนด์หนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็เรามีผู้เชี่ยวชาญมีทีมงานที่คอยดูแลทุกๆท่านนะครับ ก็ เนื่องจากว่าวันนี้เวลาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมก็พยายามกระชับเวลาแล้วก็พูดให้อยู่ภายในเวลาที่ที่กำหนดไว้นะครับ ก็อันนี้เป็นช่องทางที่จะติดตามทางบริษัท เอส ดับเบิลยู เอส นะครับ ถ้ามีท่านใดสนใจอุปกรณ์ทางด้าน Network ที่เป็น Enterprise หรือว่า Open Networking นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ เนื่องด้วยวันนี้เวลาจำกัดก็ผมอาจจะไม่ได้ลง detail เรื่องของ Open Networking สักเท่าไหร่นะครับ ในประมาณต้นเดือนหน้าเดี๋ยวเราจะมี webinar นะครับ จัดขึ้นก็จะลง detail เรื่องของ Open Networking เต็มๆนะครับ ใครที่อยากจะรู้แล้วก็ รายรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณทาง TechTalkThai นะครับ แล้วก็ Gigabyte นะครับสำหรับ session ดีๆ แล้วก็โอกาสที่จะได้แชร์ให้กับทุกๆท่านนะครับ ได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นกับตัวผลิตภัณฑ์ของ Edgecore นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับทาง TechTalkThai ครับผม